สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาชม แปลงพันธุ์หอมบัวเลย กำลังงามเลยจ้า หอมบัวเลยเป็นหอมสายพันธุ์โบราณ ปลูกง่ายใหญ่ไวจ้า แตกกอดีขนาดเลยจ้า ปลูกไว้ถ้าต้มถ้าแกง ใส่ต้มใส่แกงใส่ลาบใส่ก้อยก็ดีจ้า เขาปลูกง่าย ดินดีมีฝุ่นมีฝอยนี่บ่ต้องใส่ปุ๋ยยากจ้ะ งามดีคัก แตกกออย่างดีเลยจ้า แตกกองามคัก หอมบัวเลย ปลูกเทื่อเดียวเก็บกินตลอดชีวิตเลยจ้ะ ซื้อพันธุ์เทื่อเดียว บ่ได้ซื้อพันธุ์บ่ได้ปลูกซ้ำจ้ะ ปลูกเทื่อเดียวเก็บกินตลอด ตลอดชีวิตเลยจ้ะ กอใหญ่ใบกะหนา สวยๆเลยจ้า ปลูกก็ปลูกง่ายๆจ้า ของเฮาปลูกใส่เข่ง หรือ FC ท่านใดบ่ปลูกใส่เข่ง เฮาปลูกใส่แปลงดินธรรมดาก็ได้จ้า แต่ปลูกแบบนี้มันสิรักษาง่าย รักษาง่าย หญ้าก็บ่หลายจ้า วัชพืชสิบ่ขึ้นหลายอยู่ในแปลงของเฮา หอมบัวเลยมักแดดจ้า บ่ได้กางสะแลนยาก เฮาปลูกไว้ที่โล่งๆเลยจ้า ปลูกไว้พื้นที่โล่งๆ เขาสิมักแสงแดด มักแดดจ้าเบิดมื้อเลยแฮ่งดีจ้า สวยๆเลยจ้า ผู้ใดอยู่คอนโดหรือแม่นอยู่บ้านจัดสรรบ่อยากปลูกหลาย เฮาก็มีแบบเป็นชุดขายพร้อมเด้อจ้า ต้นพันธุ์ของเฮา ราคาแบบย่อมเยาก็มีจ้า ขอบคุณ FC ที่ติดตาม แล้วก็ลูกค้าที่สั่งจองจ้า หอมเฮาก็พร้อมส่งแล้วจ้า เฮามีหอมหลายแปลงจ้า พร้อมส่ง ไผสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เด้อจ้าเด้อ เบอร์โทร 0872193495 แอดไลน์มาหรือโทรมาก็ได้จ้า สวยๆ หอมเฮามีหลายแปลงหลายรุ่นจ้า สวยๆเลยจ้า ปลูกง่ายๆ ปลูกไว้ให้กินข้างบ้าน บ่มีสารเคมีเลย ของเฮาใส่อินทรีย์จ้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า